อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Defender นะครับผมอยู่ในส่วนของเกม Roblox นั่นแหละนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ควรรู้นะครับก่อนเล่นเกมนี้นะครับมันมีอะไรบ้างนะครับเขาซื้อขายอะไรกันนะครับจะเล่นเกมนี้เนี่ยมันสนุกยังไงเดี๋ยวจะมี gameplay ให้ดูด้วยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูกันก่อนเลยว่าการที่เราจะเริ่มเล่นเกมนี้เราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับการบังคับเป็นแบบไหนก่อนอื่นนะครับง่ายๆเลยครับเกมนี้สามารถเล่นได้ทั้งใน โทรศัพท์นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Emulator หรือจะเป็นในคอมเล่นได้หมดนะครับผมเล่นผ่าน แบบใดก็ได้นะครับผมอ่ะเราเข้ามาถึงนะครับเกมนี้เอาอันดับแรกก่อนเลยครับมันมีการเทรดกันได้ไหมครับตอบเลยว่ามีการเทรดกันได้ครับสามารถเทรดระหว่างตัวละครกับตัวละครได้นะครับเอ่อเทรดกับอีกคนนึงเนี่ยเราสามารถเทรดแลกเปลี่ยนของกันได้เลยนะครับผมแล้วก็ฟังก์ชันนะครับผมเข้ามาในเกมเนี่ยดูทางซ้ายบนเลยครับเราจะใช้ตรงซ้ายบนเนี่ยนะครับดูตรงเมาส์ผมนะตรงนี้แหละจะเป็นแกนหลักในการเล่นเกมนี้เลยนะครับ เอ เอฟ เค หมายความว่ามันเป็นที่ที่เราเอาไปยืนเวลาเรานอนเนี่ยยืนเอาไว้มันก็จะได้เพชรเป็นผลตอบแทนมานะครับต่อชั่วโมงนึงเนี่ยนะครับเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับก็ว่ากันไปแล้วแต่ว่าคุณจะมี วี ไอ พี หรือไม่มีแต่บอกไว้ก่อนว่าเกมนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเติม วี ไอ พี ก็เล่นได้นะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้เติมอะไรเลยนะครับมาแบบฟรีๆเลยครับผมแบบฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่ต้องเติมอะไรเลยนะครับแถมยังขายได้ตังค์ด้วยนะครับผมโอเคนะครับต่อมาครับความท้าทายนะครับผมสำหรับใครที่เล่นเป็นภาษาไทยแบบผมนะอันที่สองเนี่ยความท้าทายเนี่ยเขาจะเรียกว่า challenge นะครับซึ่ง challenge เนี่ยมันจะมามันจะแบบว่าทุกๆชั่วโมงอะนะครับมันจะ re challenge ไปเรื่อยๆนะครับแนะนำว่าให้มาดูว่ามีของที่เราต้องการหรือเปล่านะครับเอ่อซ้ายขวาเนี่ยมันมีทั้งหมดหกห้องใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะลงได้แค่สามห้องนะครับมันเหมือนกันครับซ้ายกับขวาเนี่ยนะครับแค่เอาไว้ให้คนลงหลายๆคนเฉยๆนะครับแบบห้องนึงเนี่ยจะสามารถลงได้สี่คนนะครับ challenge เนี่ยคุณต้องมาดูทุกชั่วโมงครับว่ามีอะไรที่คุณต้องการบ้างผมจะบอกเอาไว้ให้ว่าสิ่งที่มันต้องการเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นในนี้ครับผมในส่วนของสตาร์ลุงนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเขาขายกันเม็ดละสิบบาทเลยนะเออโซ่นะครับเนี่ยโซ่เนี่ยสำคัญมากเอาไว้ล็อก orb นะครับในการรีพวกเกรดให้มันเป็น เอ เอส อะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของลูกเต๋าครับเอาไว้สุ่มนะครับ orb ก็คือ เวลาเราสุ่ม orb ได้ S ใช่ไหมสมมติว่าเราได้ S หนึ่งอันนะครับให้เราเอาไอโซ่เนี่ยมาล็อกเอาไว้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูแล้วกันนะครับบอกคร่าวๆก่อนนะครับผมอ่ะอันนี้ก็คือคุณต้องมาเล็งดูว่าในแต่ละชั่วโมงเนี่ยมันได้ของดีหรือไม่ดีถ้าไม่ดีเนี่ยคุณก็ไม่ต้องลงนะครับอันนี้คือฟังก์ชันที่สองต่อมานะครับผม Leaderboard เนี่ยตรงนี้ก็เอาไว้ดูครับอ่าเป็น leaderboard ไม่มีอะไรมาก นะครับเอาไว้ดูอันดับอะไรพวกนี้แหละนะครับผมต่อมานะครับ raid นะครับผม raid เนี่ยนะครับมันก็จะเปิดให้ลงครับผมเรื่อยๆนะครับผมระยะเวลาในการลง raid เนี่ยก็หนึ่งชั่วโมงนะครับในหนึ่งชั่วโมงคุณจะลงได้กี่รอบก็แล้วแต่คุณนะครับผมเวลาลง raid เนี่ยคุณก็จะได้ในส่วนของเม็ดนี้มานะครับนี่นะครับ raid shard นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเอาไว้แลกของนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่า raid มันเปิดเนี่ยคุณมาคุยกันตรงเนี้ยตรงดาบมันจะมีตัว E ขึ้นมาคุณกดคุยกับมันครับมันจะมีของรางวัลให้แลกเยอะแยะเลยนะครับแล้วของที่เขาอยากจะได้กันก็คือตัวละครในนี้ครับมันเป็นหมีนะครับเห็นว่าเขากำลังจะ buff ในอนาคตนะครับว่ามันเก่งขึ้นยังไงก็อย่ามาลืมลง raid กันด้วยนะครับผม ต่อมานะครับการซื้อขายเนี่ยแน่นอนครับว่าเรากดเนี่ย warp ไปถึงเนี่ยเราจะเข้าไปสู่ตลาดซื้อขายครับ ตลาดซื้อขายว่าเราเข้าไปเนี่ยเราสามารถ deal ได้ trade ได้นะครับผมแต่แนะนำว่าต้องเลเวลสิบก่อนนะครับผมสิบขึ้นไปนะครับเนี่ยเห็นไหมครับจะมีคำว่า trade อยู่ทางนี้เวลาคุณ trade เนี่ยคนที่ยืนอยู่ในนี้คุณก็สามารถ trade ด้วยกันได้เลยนะครับหรือ การตั้งร้านนะครับอ้าวแนวนี้ไม่มีคนตั้งร้านเลยครับเหลือเชื่อ อ่ะเดี๋ยวผมจะย้ายแนวให้ดูเลยแล้วกันนะครับมันสามารถย้ายแนวได้ด้วยนะครับ ไปครับ พอเราย้ายแนวไปเนี่ยนะครับเราก็จะหาได้ว่าตัวละครเราอ่ะอยากจะซื้อตัวละครอะไรเห็นไหม เนี่ยเห็นปะเนี่ยเขาก็จะวางขายกันเห็นไหมครับราคาเพชรนะครับผมแล้วก็เพชรเกมนี้เขาก็ราคาตอนนี้กำลังขึ้นมานะเรื่อยๆนะครับตอนแรกลงไปครับโดนพวกแบบว่าโปรนู่นนี่นั่นถล่มลงไปแล้วก็กำลังดีดกลับขึ้นมาแล้วนะครับผมนี่ครับเห็นไหมตัวละครเนี่ย นะครับถ้าเป็นพวกตัว secret เนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะครับถ้าเป็นเอ่อ mythic จะเป็นพวกแบบว่า อืมสีรุ้งๆอ่ะนะครับผมเอ่อนั่นเป็นพวก mythic นะครับแล้วก็ตัวที่ขายได้จะต้องเป็นตัว shiny เท่านั้นนะครับตัว shiny ก็คือหมายความว่าเนี่ยถ้าเป็นแบบว่ามีเงางามเห็นป่ะเนี่ยที่มันเป็นแวบแวบอ่ะ อ่าตัวพวกนี้จะสามารถขายได้นะครับผมแต่ถ้าตัวที่มันไม่มีแวบแวบอ่ะจะไม่สามารถขายได้ก็แค่นั้นเองนะครับผม ต่อไปครับอ่ะเราออกไปก่อน เราไปดูฟังก์ชันต่อไปนะครับผมอ่าดูคลิปนี้แล้วก็หลายๆคนจะได้เล่นเป็นนะครับผมว่าแต่ละฟังก์ชันเราต้องทำอะไรบ้างนะครับผม ต่อมานะครับคำว่าเรียกครับนี่ ตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นส่วนของการ summon ครับนี่ ก็คือการสุ่มหาตัวละครนั่นแหละนะครับตู้ตัวละครเนี่ยจะสุ่มเปลี่ยนไปทุกๆชั่วโมงนะครับอ่าอย่างเช่นตัวเนี้ยนะครับ top สุดของตัวของของตู้นี้เนี่ยนะครับจะเป็นตัวดำๆเห็นไหมครับ secret ที่เป็นเงาอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับตัวเนี้ยเทพมากเลยแล้วก็ขี้โกงมากนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นถ้าเกิดว่าออกสีทองเนี่ยมันก็จะได้ตัวนี้นะครับผมแค่นั้นเองนะครับส่วนอันนี้เนี่ยเป็น standard ไม่ใช่ว่า standard จะเป็นตัวไม่ดีนะครับถ้าเกิดว่าออกสีทองเนี่ยก็ได้ตัวนี้นะครับผมดังนั้นตู้ standard กับตู้ limited เราต้องดูว่าความต้องการของเราอะเราต้องการอะไรนะครับแล้วก็การันตีเนี่ยจะมีอยู่ข้างล่างครับเมื่อครบสี่ร้อยเนี่ยนะครับหรือเอาง่ายๆว่าคุณเสียไป สองหมื่น เพชรอะคุณก็จะได้ตัวนี้แบบการันตีแน่นอนนะครับเนี่ยตัวสุดยอดของตู้นี้แต่ว่าตัว secret เนี่ยต้องอยู่ที่ดวงคุณนะว่า คุณจะได้หรือเปล่านะครับ secret จะเป็นเงาดำๆอยู่ข้างหลังก็คือเป็นฉากแดงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือการเรียกหรือการสุ่มตัวละครต่อมาเรื่องนะครับ เวลาคุณมาเล่นเกมนี้เนี่ยแน่นอนเลยครับ เนื้อเรื่องหลักๆ เลย คุณจะต้องเก็บเนื้อเรื่องให้ครบนะครับผมอ่ะลองเข้าไปดูครับเนี่ยคุณจะปลดแต่ด่านแรกเลยครับสองสามเห็นไหมสี่ห้าห้าด่านเนี่ยในแต่ละด่านเนี่ยก็จะแบ่งบทไปนะครับเป็นหนึ่งถึงหกเห็นไหมครับ คุณก็มาลงเคลียร์ให้หมดเลยครับง่ายๆเลยถ้าคุณเป็นมือใหม่มาเล่นนะคุณมาเคลียร์ด่านให้หมดเลยครับ อ่าพอคุณมีเงินปุ๊บอ่ะห้าร้อยให้คุณไปสุ่มตู้ห้าร้อยให้คุณไปสุ่มตู้จนกว่าจะได้ตัวทองมา แล้วพอคุณได้ตัวทองมาเนี่ยมันง่ายครับ ตัวทองกับตัว mythic ไม่เหมือนกันนะ เออพอตัวทองเนี่ยคุณสามารถเล่นได้แล้วนะครับ คุณเล่นได้จบด่านนี้เลยนะครับสายฟรีเนี่ยนะครับ วางป้อมไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูว่า gameplay เนี่ยมันเป็นรูปแบบไหนนะครับ แต่ตอนนี้บอกก่อนว่า เวลาคุณเข้าเกมมาแน่นอนสิ่งที่คุณต้องทำอ่ะคือเก็บ ไอ้บทพวกนี้ให้หมดนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเวลาคุณไปลง challenge อันที่สองอ่ะที่ผมบอกอ่ะตรงเนี้ย มันจะผ่านไม่ได้นะครับ เพราะว่าบางด่านที่คุณยังไม่ได้ผ่านในในส่วนของ story ปกติอ่ะ มันยังไม่ผ่านนะครับ มันก็จะไม่ให้คุณลงนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณลง ในส่วนของอ่าเนื้อเรื่องเนี่ยหรือ story ตรงเนี้ยครบหมดแล้วสามสิบกว่าด่านนะครับ มันก็จะให้คุณลง challenge ได้ตามปกตินะครับ แล้วก็อย่าลืมครับว่าด่านพวกนี้เนี่ยมันจะมีแบบนี้ด้วย บทที่หนึ่งถึงบทที่หกแบบปกตินะครับ แต่แบบยากเนี่ยคุณมาเก็บก็ได้นะครับ เอ่อแบบยากเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยผ่านเนี่ยคุณจะได้ด่านละเป็นร้อยนะร้อยกว่านะรู้สึกนะครับผมเอ่อคุณก็มาผ่านได้หมดครับ เอาง่ายๆว่าคุณต้องเล่นหนึ่งอ่าด่านที่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าด่านเนี้ยทั้งหมดอย่างละสองรอบ เพราะว่ามันมีทั้งแบบปกติแล้วก็แบบยากนะครับสองอย่างนะครับ ก็แค่นั้นเองนะครับผม แล้วก็พยายามหาของมานะครับผม แล้วก็ตัวละครนะครับ อย่างที่บอกครับให้ไปตรงเรียกครับ ก็คือตรงนี้นะครับนี่ คุณต้องสุ่มหาตัวละครเรื่อยๆนะครับ หรือว่าถ้าใครแบบว่าดวงไม่ดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ไปซื้อในตลาดเอาได้นะครับ ก็อยู่ที่ว่าคุณแล้วนะครับ ว่าจะเล่นแบบไหนอ่ะเรามาดูครับการสุ่มนะครับ หรือว่าการสุ่ม status ว่ามันเป็นยังไงอย่างที่ผมบอกนะครับ สมมุติว่าอ่ะผมเอาตัวอย่างเอาตัวนี้มานะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มันเป็น A หมดแล้ว สมมุติว่าผมต้องการจะแก้อันที่สองเนี่ยผมสามารถเอาโซ่ล็อกได้ แล้วผมก็กดลูกเต๋าหมุนนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมไม่ทำนะ เพราะว่ามันผมพอแล้วนะครับ แค่ A มันก็สูงแล้วนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผมเออง่ายๆนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของนี่มันมีสุ่มตรงนี้ด้วยครับ ก็คือสุ่ม orb นะครับ orb ของตัวละครเนี่ยนะครับ ถ้าได้ orb นี้แพงมากนะครับ สมมุติว่าผมยกตัวอย่างให้ฟัง ถ้าเกิดว่าคุณได้ตัวละครมาตัวละครหนึ่งอย่างเช่นกราฟใช่ไหมที่เขาฮิตๆกันนะครับ จะเป็นกราฟนัตสึนะครับเนี่ย กราฟนัตสึนะครับผมแล้วก็ไอตัวเนี้ยนะครับผมคาตาโกริเนี่ยนะครับผม ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะฮิตๆกันถ้าเกิดว่าคุณได้ buff ผู้ทรงพลังมานะอันล่างสุดเนี่ยที่ออกโอกาสออก ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยผมจะบอกให้ว่าราคาเนี่ยแพงหูฉีกเลยครับ อย่างเช่น สมมติว่ากราฟตัวนี้คุณไปหาซื้อในตลาดมาตัวละประมาณ สามหมื่น ใช่ไหม ถ้าเกิดว่ากูมีเอ่อคุณมี buff เนี้ย buff ผู้ทรงพลังเนี่ยอันล่างสุดที่โอกาสออก ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ย กราฟตัวเนี้ยจากราคา สามหมื่น จะกลายเป็น สี่ห้า แสนเลยครับผมอ่าแล้วที่สำคัญเนี่ยออกไม่ยากมากด้วยนะครับลองทำดูนะครับก็ออกนะครับเห็นเขาออกกันหลายคนนะเออพวกน้องผมอะไรเนี่ยแฟนผมก็ออกกันนะแต่ว่าผมยังไม่ออกเพราะว่าผมยังไม่ค่อยได้สุ่มเท่าไหร่เพราะว่าผมเอาแค่เอามาใช้เล่นพอนะครับเดี๋ยวก่อนอ่าถ้าเกิดว่าเป็นตัว shiny เนี่ยเดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวผมอาจจะทำ buff นี้นะครับยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับ buff นี้อย่างที่ผมบอกว่า buff อะไรดีนะครับคุณมากดดูตรงนี้ครับ C change ล่างสุดเนี่ยไล่ขึ้นไปเลยครับผมลำดับการดีเนี่ยคือล่างสุดดีลองลงมาลองลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมก็ตามนี้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับใครที่เข้ามาก็น่าจะเล่นเป็นรู้เรื่องแล้วนะครับทีนี้เราลองไปดูว่า gameplay เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมไป นี่ ตามนี้ครับก็ง่ายๆครับเวลาเราเข้าด่านไปก็จะมีพวกตัวละครวิ่งออกมาถูกป่ะอ่าแล้วเราก็จะมีตัวละครของเรามีใช่ไหมเราก็เอามาตั้งนะครับผมแต่การตั้งเนี่ยจะต้องดูเงินด้วยนะครับทางซ้ายนะครับนี่เป็นเงินที่อยู่ในด่านเท่านั้นนะครับไม่ได้เกี่ยวกับเงินข้างนอกนะครับแล้วเวลาเราตั้งเนี่ยเราสามารถอัปเกรดตัวละครได้ตัวละครเนี่ยจะมี skill ด้วยนะครับเมื่ออัพถึงขั้นที่เขามี skill เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนรูปร่างหรือลักษณะการโจมตีไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยสมมติว่าอันเนี้ยยังไม่มีนะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูนะผม stop ให้ดูนะครับอันเนี้ยคืออันต่อไปเนี่ยถ้าเราอัพเนี่ยนะครับ สี่พันแปดร้อย เนี่ยเขาจะเปลี่ยน skill ไปนะครับจากปกติที่เขาปาระเบิดรัวๆนะเขาก็จะกลายเป็นอีก skill หนึ่งครับ ดูนะครับเขาก็จะกลายเป็นแบบว่าใช้แบบเหมือนฮาคิอ่ะปล่อยพุ่งไปตรงๆเห็นไหม เออเห็นไหม skill มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมง่ายๆเลยนะครับก็คือแต่ละตัวเนี่ยจะมีสักประมาณหก skill เจ็ด skill แล้วแต่แล้วแต่ตัวด้วยแล้วแต่อันดับลำดับของตัวด้วยยิ่งตัวเก่งๆเนี่ยนะครับเขาก็จะมี skill ที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็รูปร่างการวางเนี่ยนะครับก็แล้วแต่คุณว่าเอาง่ายๆว่าคุณทำยังไงก็ได้ วางยังไงก็ได้ให้มอนนะมันไม่หลุดไปเข้าฐานอีกฝั่งหนึ่งถ้าเกิดว่ามอนหลุดไปแม้แต่ตัวเดียวเนี่ยนะครับไปเข้าว้าตรงนู้นอ่ะคุณก็แพ้ทันทีเลยครับ อ่า ดังนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการวางของคุณแล้วถูกปะ มันก็เป็นเกมที่ไม่ใช่ว่าคุณจะวางสัวๆแล้วมันจะผ่านเออเนี่ยเมื่อกี้ผมอัพเปลี่ยน skill ไปอีกแล้วนะครับเห็นนะ เออมันเปลี่ยน skill ไปอีกแล้ว ดังนั้นนะครับก็ประมาณนี้แหละสำหรับ skill play นะครับยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น Anime Defender ในส่วนของเกม Roblox นะครับผมยังไงก็ ลองเล่นดูได้แต่ผมบอกเลยว่ามันก็มันนะสนุกดีนะครับผม ตามนี้นะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็เมื่อกี้จะเป็นในส่วนของ gameplay นะครับ ของเกมนี้ที่ผมลองเล่นให้ดูแล้วนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันนะครับผมผมก็จะมา stream บ่อยๆนะครับผมแล้วก็ลงคลิปให้บ่อยๆนะครับผมยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้ะ จุ๊บจุ๊บ